รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับที่ทุกๆเช้าวันอังคารตีห้าเป็นต้นไปทางช่อง สิบเอ็ด เราก็จะมาเจอกันนะครับพร้อมๆกับเรื่องราวเนื้อหาสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์และคนไทยทั้งประเทศนะครับสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราพูดถึงเรื่องราวของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารทุกวันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับว่าถือว่าเป็นส่วนสำคัญและมีความจำเป็นต่อทุกๆองค์กรเรื่องนี้นะครับส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในด้านความเป็นอยู่ทางสังคมเศรษฐกิจการศึกษาการแพทย์เกษตรกรรมอุตสาหกรรมการเมืองตลอดไปจนถึงเรื่องของการวิจัยการคิดค้นการพัฒนาในด้านต่างๆรวมไปถึงขบวนการสหกรณ์ไทยก็เช่นเดียวกันนะครับที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่าระบบ ไอ ที เข้ามาช่วยเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะทำให้เกิดการพัฒนาให้เกิดความมั่นคงเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนได้นะครับเรื่องราวเหล่านี้ครับเราจะคุยกันอย่างละเอียดในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์สัปดาห์นี้ส่วนในช่วงแรกครับจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมหนึ่งในสหกรณ์ที่มีความโดดเด่นที่จังหวัดภูเก็ตกันติดตามกันในช่วงนี้ครับสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมและทำความรู้จักกับสหกรณ์อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตค่ะสืบเนื่องมาจากในอดีตชุมชนหมู่บ้านการเคหะประชาชนส่วนใหญ่กว่าร้อยละเก้าสิบห้ามาจากต่างถิ่นต้องการมีรายได้และอาชีพเพื่อการดำรงชีพแต่ว่าด้วยฐานะที่ยากจนและการที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้จึงได้มีแนวคิดในการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นสหกรณ์ขึ้นมาค่ะ
พี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะมีบ้านนะ แล้วการที่จะซื้อบ้านในภูเก็ตนี่คือมันมันยากมาก เพื่อนๆแนะนำเข้ามาที่นี่ ก็มาสมัครเป็นสหกรณ์สมาชิก เราต้องทำระบบบัญชีครัวเรือน แล้วก็ฝากสม่ำเสมอ เป็นสมาชิกอย่างน้อย สาม ปีถึงจะกู้บ้านได้ ตอนนี้พี่ซื้อบ้านแล้วค่ะ เอาจริงๆนะ พี่นะนะ ถ้าไม่มีสหกรณ์พี่ไม่มีไม่ไม่มีวันนี้นะ ไม่มีทุกวันนี้นะ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนเคหะรัษฎาภูเก็ตจำกัดจังหวัดภูเก็ตจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการระดมทุนให้กับผู้ที่เดือดร้อนสร้างนิสัยในการออมให้กับคนในชุมชนเมื่อถึงคราวจำเป็นก็สามารถกู้ยืมไปลงทุนในอัตราดอกเบี้ยต่ำค่ะพอถึงสิ้นปีก็มีเงินปันผลให้ตามจำนวนหุ้นที่ถืออยู่อีกทั้งยังมีสวัสดิการด้านต่างๆให้กับผู้ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์อีกด้วยค่ะ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนเคหะรัษฎาภูเก็ตจำกัดของเรานะคะเป็นองค์กรที่ ทำงานแล้วเรารู้สึกมีความภาคภูมิใจไปด้วยในการทำงานเพราะนอกจากเราจะมีเรื่องของการทำงานมีความเติบโตขึ้นแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเรากำลังทำงานเพื่อทำให้ชีวิตของประชาชนโดยทั่วไปมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะช่วยเหลือให้เขามีโอกาสต่างๆมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่มาเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่นี่ก็เพื่อต้องการจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสทางการเงินนะคะถ้าโครงการมันก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะก็จะมีโครงการที่เป็นอย่างถ้าโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับสมาชิกแล้วอย่างจิ๊บเองทำหน้าที่ของสินเชื่อค่ะก็จะเกี่ยวกับการให้สินเชื่อด้วยก็เป็นโครงการ ซี ยู Home นะคะเป็นโครงการซื้อบ้านให้กับสมาชิกโดยเพียงแค่สมาชิกมีวินัยการเงินผ่านกระบวนการการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ตัวเองรู้ว่าเรามีรายรับรายจ่ายอะไรบ้างนะคะแล้วเมื่อเขาเข้าสู่กระบวนการทำบัญชีครัวเรือนแล้วต่อเนื่องกันตามเงื่อนไขของสหกรณ์สหกรณ์ก็จะหยิบยื่นบ้านหลังที่เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของให้กับสมาชิกซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สมาชิกให้ความสนใจมากนะคะสำหรับสมาชิกของเรา
คงจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าการรวมกลุ่มการเป็นสหกรณ์โดยยึดมั่นในอุดมการณ์สหกรณ์ที่พวกเรามีความเชื่อร่วมกันว่าการพึ่งพาตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการและวิธีการสหกรณ์จะนำพาเราไปสู่การกินดีอยู่ดีมีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคมค่ะซึ่งสหกรณ์เครดิตยูเนียนเคหะรัษฎาภูเก็ตจำกัดแห่งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าระบบสหกรณ์นั้นคือรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยโครงการดีๆ ของสหกรณ์แห่งนี้ที่มีชื่อโครงการว่าทุนเดือนละบาทค่ะ
ทุนเดือนละบาทที่ว่าเนี่ยเชิญชวนสมาชิกครับให้บริจาคคนละหนึ่งบาทนะครับเดือนละหนึ่งบาทต่อคน แล้วเอาเราเอาเงินนี้แหละส่งให้เด็กในมูลนิธิเนี่ยคนละห้าร้อยบาทต่อเดือน นะฮะโดยเรามีแนวคิดว่าสมาชิกห้าร้อยคนเราจะดูแลเด็กหนึ่งคนเราจะดูแลเด็กเหล่านี้นะครับเหมือนเป็นลูกหลานของสหกรณ์คนหนึ่งดูแลจนกว่าเขาจะจบระดับปริญญาตรีนะครับอันนี้เป็นมติของกรรมการเงินหนึ่งบาทในกระเป๋าเรานี่ดูเหมือนไม่มีค่าแต่เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับห้าร้อยบาทนะครับครบห้าร้อยบาทให้เด็กหนึ่งคนหนึ่งครอบครัวเนี่ยนั่นคือเรื่องใหญ่ของเขาเลยนะฮะก็อยากจะจะฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วยนะครับให้สหกรณ์ใหญ่ๆสหกรณ์พี่ๆเนี่ยฮะถ้าเราทุกสหกรณ์ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนี่ยยังสร้างโอกาสให้เด็กๆอีกเยอะเลย
มาถึงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลนะครับจะมาพูดให้ฟังถึงภาพรวมและความสำคัญในการนำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในกระบวนการสหกรณ์ไทยไปฟังพร้อมกันจากช่วงนี้ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมมีเครื่องถืออยู่ในมือเครื่องเดียว แต่สามารถจะติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ในกรมที่มีเครื่องมือและอยู่ในระบบเดียวกันได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆทันสมัย อยากจะส่งข้อความก็ส่งเข้าไปในนี้ติดตามงานต้องการรายงานต้องการข้อมูลต่างก็ใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ใช้เครื่องมือนี้ในการที่จะสืบค้นข้อมูลติดตามข้อมูลแม้แต่ติดตามความก้าวหน้าของการเคลื่อนไหวของอัตราเงินแลกเปลี่ยนหรือราคาทองคำหรือราคาน้ำมันต่างๆมีข้อมูลต่างๆหลั่งไหลเข้ามานี้มากมายท่านผู้ชมที่เคารพครับนี้ยอมปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที นั้นเข้ามามีบทบาทต่อการตัดสินใจต่อการทำงาน ของคนในวงการต่างๆมากมาย เป็นฐานของข้อมูลเป็นแหล่งที่จะเก็บเรื่องราวต่างๆไว้เพื่อให้การศึกษาการทำความเข้าใจ เอกสารประกอบการตัดสินใจข้อมูลประกอบการดำเนินการต่างๆการตัดสินใจเพื่อการบริหารจัดการนั้นอยู่ในนี้เราสามารถสืบค้นได้ วันนี้กรมเสริมสหกรณ์เองจำเป็นต้องนำสิ่งต่างเหล่านี้ที่เป็นองค์กรสำคัญเพื่อนำมาใช้ในการบริหารกิจการสหกรณ์ ไม่ว่าโปรไฟล์ของสหกรณ์ก็ดีมีการรวบรวมข้อมูลของทุกสหกรณ์ไว้ทุกสหกรณ์ก็จะมีข้อมูลรายบุคคลไว้สภาพหนี้สินสภาพการเคลื่อนย้ายของการทำธุรกิจร่วมกับสหกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะรวบรวมไว้ที่เดียวกันเพื่อง่ายต่อการสืบค้นขณะเดียวกันทางสหกรณ์เองก็จำเป็นต้องมีฐานข้อมูลต่างเหล่านี้กับสมาชิกทุกคน การทำธุรกิจของสมาชิกทุกคนกับสหกรณ์ หนี้สินก็ดีหรือการดำเนินการทางด้านการกิจการต่างที่เกี่ยวเนื่อง แม้แต่การมีข้อมูลกฎกติกาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเงื่อนไขการค้าระหว่างประเทศเงื่อนไขที่จะทำอย่างไรเราสามารถทำธุรกิจได้ในภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันความทันสมัยของข้อมูลการก้าวทันข้อมูลนั้นเป็นเรื่องสำคัญ คือมีคำกล่าวของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไว้หลายคนนะครับว่าใครถือข้อมูลมากกว่าใครมีข้อมูลที่ดีกว่าย่อม เป็นผู้ชนะได้ง่ายเพราะจะมีสิ่งที่ประกอบการตัดสินใจได้ดี วันนี้กรมเสริมสหกรณ์ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก มีการจัดระบบทั้งเรื่องการระบบการบริหารจัดการภายใน การดูแลด้านเอกสาร การดูแลด้านการใช้งบประมาณการบริหารจัดการโครงการทั้งหลาย รวมแม้แต่เรื่องรายงานวันนี้เราส่งผ่านด้วยระบบอันนี้มาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีระบบอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องมีฐานหรือแม่ข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถให้บริการได้อย่างทั่วถึงมีระบบเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันได้วันนี้กรมเจ้าหน้าที่เองเมื่อจะแจ้งข่าวหรือต้องดำเนินการใดเร่งด่วน ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาก่อนต้องขับรถตลอดตลอดไปแต่ละจังหวัดเพื่อแจ้งข่าวหรือว่าจะเรียกประชุมแต่ละจังหวัดหรือจะดำเนินการอย่างไร วันนี้เราใช้ video conference ทีเดียวฟังกันทั่วประเทศ ผมใช้การประชุมผู้บริหารของกรมนะครับขณะเดียวกันก็ให้สหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดได้มีโอกาสรับฟังว่าผู้บริหารกรมนั้น กำลังคิดอะไรอยู่กำลังตัดสินใจเรื่องอะไรและกำลังจะดำเนินการเรื่องอะไร เพื่อเตรียมพร้อมเพื่องานก้าวหน้า มีอยู่บางครั้งนะครับเมื่อเราได้รับคำสั่งในเชิงนโยบายจากคณะรัฐมนตรีที่รับผิดชอบดูแล เราสามารถประชุมกันช่วง เจ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงเราสามารถทำ conference ไปยังทุกจังหวัดได้บ่ายโมงเราสามารถลงมือทำทั่วประเทศได้ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีบริหารจัดการที่ดีมีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีต่างๆนั้นในการเป็นเครื่องมือในการบริหารจะทำให้งานบริหารประสบความสำเร็จได้ด้วยดีงานสหกรณ์เช่นเดียวกัน วันนี้ทั้งในส่วนของกรมเองในส่วนของสมาชิกสหกรณ์ในส่วนของกระบวนการสหกรณ์ในการดำเนินงานด้านงานสหกรณ์นั้นงานสารสนเทศเป็นเรื่องสำคัญผมอยากให้ศึกษาเรื่องนี้และนำมาใช้อย่างชาญฉลาดจะเป็นเครื่องมือให้เราพัฒนากิจการงานสหกรณ์ได้ด้วยดีข้อมูลต่างๆสามารถสืบค้นได้ความก้าวหน้าของสินค้าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการบริหารจัดการมีอยู่ในนี้อยู่แล้วเพราะนั้นก็เรียนเชิญชวนนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดที่เจ้าหน้าที่จะให้ข้อมูลว่ากรมให้บริการข้อมูลสารสนเทศอย่างไรบ้างเดี๋ยวเชิญชมนะครับ
ท่านผู้ชมครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็คือการนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับระบบสารสนเทศนะครับนอกจากนั้นยังหมายถึงการนำเอาเทคโนโลยีมารวบรวมจัดเก็บใช้งานส่งต่อหรือสื่อสารข้อมูลระหว่างกันอีกด้วยนะครับเช่นเดียวกันในระบบและกระบวนการสหกรณ์ไทยก็จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องนำเอาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาปรับมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับและรายละเอียดของเรื่องนี้นะครับในช่วงนี้ครับผมจะร่วมพูดคุยกับทางผู้อำนวยการสำนักบริหารเงินทุนกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับผอ.บุญโชสมทรงอยู่กับเราณที่นี้แล้วนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เรามีโอกาสได้มาร่วมพูดคุยกับทางผอ.
ครับยินดีครับยินดีครับ
บุญโชนะครับขอบคุณมากๆครับแน่นอนนะฮะเรื่องของการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที เรียกกันง่ายๆสั้นๆเอามาใช้ในระบบในกระบวนการสหกรณ์ตรงนี้จำเป็นและมีความสำคัญแค่ไหนครับ
กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งซึ่งจำเป็นจะต้อง ติดต่อประสานงานกับบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนราชการด้วยกันขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้การสนับสนุนและดูแลอยู่การที่จะใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้งานเกิดประสิทธิภาพหรือไม่นั้น กรมส่งเสริมสหกรณ์จะให้ความสำคัญในเรื่องการเตรียมตัวคนที่มีอยู่
ครับ
ทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ที่ผมได้นำเรียนเมื่อกี้ว่าคนรุ่นเก่าเดิมไม่ค่อยสนใจก็จำเป็นจะต้องให้รู้ได้ระดับหนึ่ง การมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากตั้งงบประมาณก็ไปหาซื้อมาได้ แต่การที่จะเอาข้อมูลจากระบบสารสนเทศมาใช้งานให้เกิดประโยชน์กับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนี่คือกระบวนการที่ยาก
ในเบื้องต้นเนี่ยที่หลังจากเรามีแนวคิดที่จะนำเรื่องของระบบนี้มาใช้แล้วเราจะเอาไปใช้ในส่วนงานด้านไหนบ้างครับ
ณวันนี้เนี่ยกรมรับผิดชอบ ประชากรซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์อยู่ประมาณสัก สิบกว่าล้านครอบครัว
ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยเราจะเป็นต้องสร้างความเข้าใจระหว่าง กรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของข้อมูล นำไปสู่จังหวัดหมายถึงสำนักงานสหกรณ์จังหวัด จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็ไปสู่สหกรณ์การเกษตรสหกรณ์ทุกภูมิภาคสหกรณ์ทุกประเภทที่จำเป็นจะต้องติดต่อข้อมูลกับเรา
ครับ
นั่นก็ว่าข้อมูลณวันนี้เนี่ยเกิดที่นี่ไม่ถึงไม่ถึงสิบวินาทีเนี่ยทางปลายทางต้องรู้
อืม
นี่ก็รู้เรื่องอะไรได้บ้างเนี่ยกรมจะต้องสร้างระบบขึ้นมา
ครับ
การสร้างระบบขึ้นมาเพื่อให้สอดรับกับภารกิจของกรม
หมายถึงว่าเรามีข้อมูลแล้วเราก็แชร์เราก็แบ่งปัน
แชร์ข้อมูลกัน
อ๋อครับ
เหมือนกับสังคมกรมมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง
ครับ
แบ่งห้องเป็นหลายหลายห้อง
อืม
ในหลายหลายห้องนั้นหมายถึงว่าอาจจะรวมถึงสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์ออมทรัพย์หรือสหกรณ์บริการเข้ามาอยู่ในห้อง กรมสร้างห้องให้คุณก็เข้ามาอยู่ในห้องตกแต่งห้องเอาเองเอาข้อมูลมาใส่กันเองนั่นคือการสร้างระบบโปรไฟล์สหกรณ์
ครับ ณวันนี้เนี่ยนะครับเรามีการดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
ณวันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้บริการ สมาชิกสหกรณ์ก็ดีสหกรณ์ที่อยู่ในความรับผิดชอบก็ดีกลุ่มเกษตรกรนี้มีอยู่หลากหลายมิติ
ครับ
มิติที่หนึ่งคือการการเพิ่มประสิทธิภาพการเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรเริ่มตั้งแต่คนของกรม
อืม
คนของ จังหวัด
ครับ
คนของสหกรณ์ก็จะมีการใช้ระบบเทรนนิ่งสร้างความเข้าใจว่าระบบควรจะดำเนินการอย่างไรเป็นลำดับที่สองเรื่องที่สองเนี่ยณวันนี้เนี่ยในการให้บริการต่างๆกับสหกรณ์ต่างๆก็ดีกับกลุ่มก็ดีเนี่ยมีหลายเรื่องอาทิเช่น การจ่ายเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ผ่านระบบบาร์โค้ดร่วมกับธกส เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อให้สมาชิกสหกรณ์เนี่ยก่อให้เกิดการประหยัดว่าไม่ต้องวิ่งไปส่งที่อำเภอไม่ต้องวิ่งไปส่งที่ที่ไหน ไม่ไม่ต้องวิ่งไปที่จังหวัดลดค่าใช้จ่าย
อืม
ลดค่าธรรมเนียมเพราะธกสก็ยินดีผ่อนปรนเรื่องค่าธรรมเนียมให้
ครับ ครับ
เป็นการลดต้นทุนการผลิตเรื่องที่สาม สิ่งที่ใกล้ตัวมากที่สุดคือ สหกรณ์เป็นของชาวบ้านเป็นของทุกคนสหกรณ์ไม่ใช่ของกรมส่งเสริมสหกรณ์
ฮะ
สหกรณ์เป็นของมวลมวลประชาชนทุกคนที่ มีความต้องการเหมือนกัน มีความเดือดร้อนเหมือนเหมือนกันมารวมกันจัดตั้ง จองคิวจองบัตรจองเลขที่ทางเว็บไซต์ได้เลยในการจดทะเบียนการเป็นสหกรณ์
ครับ
ภายใต้ข้อกำหนดภายใต้วิธีปฏิบัติที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนด
อืม
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในวันนี้ท่านอธิบดีสมชายท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งคือการจัดข้อมูลฐานสมาชิกเรียกว่าโปรไฟล์สหกรณ์ของแต่ละสมาชิกของแต่ละสหกรณ์
ครับ
มีความสำคัญว่า ในสหกรณ์กเนี่ยมีสมาชิกกี่รายแต่ละรายทำอะไรได้บ้างขึ้นข้อข้อมูลตัวบุคคล
ฮะ
ว่าเพื่ออะไรเพื่อความสะดวกว่าจากนี้ไปนี่ เราจะต้องส่งสิ่งที่เขาต้องการให้
อืม
ไม่ใช่บังคับให้คุณดำเนินการตามที่เราบอก
ซึ่งถ้าหากว่าเรานำมาใช้อย่างจริงจังและเข้มข้นมากขึ้นมีการใช้ระบบนี้กันอย่างกว้างขวางและแพร่หลายจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบในกระบวนการสหกรณ์อย่างไรบ้างฮะ
คำถามที่เป็นคำถามที่ดีว่า จากสหกรณ์ทั้งหมดเนี่ย ต้องเข้าใจว่าณวันนี้ในการบริหารจัดการข้อมูลของแต่ละ ส่วนเนี่ยของแต่ละสหกรณ์มีความสำคัญ เริ่มตั้งแต่ตัวสมาชิกคุณมีดีอะไร แต่ละกลุ่มมีอะไรเป็นเป็น เป็นหลักในการดำเนินการที่จะช่วยเหลือกัน เช่นสหกรณ์ภาคอีสาน แถวร้อยเอ็ดแถวสุรินทร์แถวบุรีรัมย์มีข้าวสารดีคุณก็ใส่ข้อมูลเข้ามาทางภาคใต้เขาก็ได้ทำนาทำนาเพื่อเอาข้าวมาขายแต่จำเป็นต้องกินต้องเอาของจากภาคอีสานลงไปใช้เอาของจากภาคอีสานเป็นอุปโภคบริโภคก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เพราะฉะนั้นสหกรณ์มีดีอะไรท่านส่งข้อมูลเข้ามาแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันท่านที่เดือดร้อนไม่จำเป็นต้องวิ่งไปส่งไม่ต้องเขียนจดหมายมาถามไม่ต้องโทรศัพท์ถามเดี๋ยวนี้อีเมลมีครับ ใช่ไหมครับข้อมูลกลางของกรมมีครับ web host มีครับ
ครับ
ข้อมูลเว็บสหกรณ์ไทยมีครับสามารถ รู้ได้ทุกเรื่องผ่านกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นศูนย์ข้อมูลเพราะฉะนั้นท่านใส่ใจนิดหนึ่ง ปรับระบบให้เข้ากับที่กรมชี้แนะ นะครับสามารถปรับแต่งได้ห้องท่านแต่งได้แต่บางทีจำกัดโดยข้อราชการอาจจะมีเรื่องที่ที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็น built-in ระบบลงไปแล้วว่าสิ่งที่สามารถใส่มาได้เพื่อความสมบูรณ์เพื่อความเพื่อเพื่อการพัฒนาในการทำมาหากินเพื่อการพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์แล้วก็ช่วยคนอื่นได้ด้วย
ครับ
สำคัญช่วยคนอื่นได้ด้วย
ครับ เพราะฉะนั้นท้ายตรงนี้นะครับ อยากให้ผอ.เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าหากท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน สมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรอยากจะปรับตัวเอาละเข้าสู่ระบบการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้อย่างจริงๆจังๆ จะเริ่มแบบไหนและจะขอคำปรึกษาขอความร่วมมืออย่างไรบ้างจะเริ่มตรงจุดไหนยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่ทุกคนให้ความสำคัญ
ครับ
ในวันนี้ถ้าไปถามถึงบ้านสมาชิกส่วนใหญ่ก็มี เว็บไซต์กันนะครับลูกอย่างน้อยลูกก็มี การเปิดเว็บไซต์กัน
ครับ
นะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ เปิดมาดูข้อมูลในกรมส่งเสริม สหกรณ์ได้ทุกภาคส่วน
อืม
ดูของสหกรณ์อื่นได้ว่าเขามีอะไรกันในกรมส่งเสริมถ้าติดขัดเรื่องอะไรก็ เปิดเข้ามาดูได้นะครับโดยผ่านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็ได้
อืม
ดังนั้นการแชร์ข้อมูลเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทุกคนเนี่ยต้องรับรู้ใส่ใจและก็ให้ความสำคัญกับมัน
อืม ครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมตรงจุดนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยทุกวันนี้เข้าถึงทุกบ้านทุกชุมชนแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเราได้เห็นความสำคัญของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในระบบสารสนเทศนะครับเพื่อทำให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างสหกรณ์ใครมีจุดเด่นจุดดีข้อไหนนะครับก็นำมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนั่นย่อมนำไปสู่เรื่องของการลดความยุ่งยากความซับซ้อนในขั้นตอนต่างๆทำให้เกิดความรวดเร็วเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นทุกคนจะได้ก้าวหน้าก้าวไกลนะครับอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบทั้งสหกรณ์ทั้งขบวนการที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับวันนี้เราได้รับเรื่องราวดีๆจากทางผู้อำนวยการสำนักบริหารเงินทุนผอ.บุญโชสมทรงขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่สาระดีๆในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวความร่วมมือในการพัฒนาขบวนการสหกรณ์ในระดับอาเซียนกันค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาสหกรณ์การเกษตรหรือเรียกตามชื่อย่อว่าการประชุม อาร์ ซี แดก ครั้งที่ สิบเก้า นั่นเองค่ะและยังได้มีการจัดประชุมคณะทำงานด้านสหกรณ์การเกษตรครั้งที่ สิบสี่ พร้อมกับการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการนำร่องการเชื่อมโยงตลาดข้าวในอาเซียนณโรงแรม Prince Palace กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ก็ประกอบด้วยผู้แทนระดับสูงของภาครัฐและขบวนการสหกรณ์จากประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศรวมทั้งผู้แทนจากสำนักเลขาธิการอาเซียนและผู้แทนจากสำนักเลขาธิการ อาร์ ซี แดก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะและในโอกาสนี้นะคะคณะผู้เข้าร่วมประชุมยังได้เดินทางไปศึกษาดูงานสหกรณ์ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องข้าวและเมล็ดพันธุ์ณสหกรณ์การเกษตรดอนเจดีจำกัดจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วยค่ะ
ไฮไลท์ของการประชุมครั้งนี้คือกรอบความร่วมมือระหว่างกันในการทำ action plan ของประเทศสมาชิก ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะรับกิจกรรมต่างๆไปดำเนินการ ประเทศไทยรับกิจกรรมทางด้านการสร้างตลาดข้าวในวงการสหกรณ์ระหว่างอาเซียนด้วยกัน อันนี้เป็นประเด็นที่ประเทศไทยต้องการผลักดันมากที่สุด เพราะเนื่องจากว่าการที่เราแสดงถึงศักยภาพของข้าวที่ผลิตจากระบบสหกรณ์นอกเหนือจากการเพื่อการส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแต่ถ้าผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่แล้วเนี่ยเราพบว่าสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่เป็นผู้ผลิตข้าวคุณภาพ ส่งขายให้กับบริษัทผู้ส่งออกในจำนวนเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง การสร้างความเข้มแข็งด้วยระบบสหกรณ์โดยใช้ข้าวเป็นตัวนำเพื่อการสร้างตลาดและสร้างความเข้มแข็งเนี่ยจะเป็นประโยชน์ เรื่องนี้ประเทศไทยเป็น lead country ในการให้ดูแลเรื่องการก่อให้เกิดการลิงก์กันระหว่างสหกรณ์สหกรณ์ในประเทศที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ในอาเซียนด้วยกัน วันนี้เนี่ยจะเป็นเป้าหมายใหญ่ที่จะผลักดันให้งานด้านสหกรณ์สร้างความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราก็จะมาอ่านไปรษณียบัตรที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามาให้กับทางรายการนะครับวันนี้เราคัดเลือกไปรษณียบัตรจากสองท่านนะครับที่มาจากต่างสถานที่กันเพื่อที่จะมอบเสื้อสวยๆจากทางรายการส่งไปให้ถึงที่บ้านนะครับอย่างฉบับแรกวันนี้มาจากอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณอัญชรีดีเจริญเขียนมาบอกว่ามีโอกาสได้ติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำคิดว่าเป็นรายการที่มีประโยชน์นะครับสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับครอบครัวและในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีขอให้รายการของเราอยู่ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ ส่วนท่านต่อไปนะครับมาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีคุณประสงค์มั่งเลิกดีเขียนมาบอกว่ามีโอกาสได้ติดตามรายการของเรามาตลอดเช่นเดียวกันคิดว่าเป็นรายการที่ดีมากนะครับอยากจะให้อยู่ตลอดไปเพราะว่าอยากจะได้รับทราบความรู้แบบนี้เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับแต่เรื่องที่อยากรู้มากที่สุดตอนนี้ก็คือวิธีการก่อตั้งสหกรณ์สำหรับคนที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับอนาคตครับเราอาจจะนำเสนอรายละเอียดเรื่องนี้ให้กับคุณประสงค์ได้รับทราบมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงท่านผู้ชมท่านอื่นๆด้วยครับซึ่งแน่นอนนะครับก็คงจะต้องขอบคุณทุกๆจดหมายทุกๆไปรษณียบัตรที่ส่งเข้ามาร่วมแสดงมุมมองและให้กำลังใจทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับกรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นถือว่าเป็นหน่วยงานหลักและเป็นหน่วยงานที่สำคัญนะครับที่มีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนขบวนการสหกรณ์ไทยให้ก้าวหน้าและให้เกิดการพัฒนาอย่างมั่นคงและเข้มแข็งนะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าพูดถึงองค์ความรู้โดยภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับงานสหกรณ์นะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่สมาชิกสหกรณ์ไทยกลุ่มเกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปจำเป็นจะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจระบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ท่านผู้ชมมีช่องทางที่จะสามารถติดตามและก็ศึกษาได้อย่างง่ายๆก็คือผ่านรายการของเรานั่นเองเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ครับที่เราจะหยิบยกเรื่องราวอันเป็นประโยชน์และสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นแบบนี้ทางช่อง สิบเอ็ด นะครับซึ่งวันนี้คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าหมดเวลาแล้วในสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ในเวลาและวันเดียวกันนี้วันนี้ผมจำเริญรัตนะตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคี คิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทย ด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทย สู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ